วันนี้ผมจะมาเซอร์ไพรส์แฟนผมด้วยการซื้อเค้กจากร้านนี้นะครับ น่ารักมากๆ จะมาเซอร์ไพรส์แฟนนะครับ เดี๋ยวจะเรียกนางมาถ่ายงาน แล้วก็ให้นางเห็นจะดูว่าเซอร์ไพรส์ขนาดไหนนะฮะหวานจัดฉากเสร็จแล้วมาเร็วถ่ายงาน
เออ อะไรเนี่ย งานเหรอ อันนี้งานเหรอ อะ
ดูสิงานไหม
ไม่ใช่แล้วมั้ง ไม่ใช่แล้วมั้ง
อืม happy birthday ซื้อให้
นี่เหรอ
อืม
เอ้ยน่ารักอ่ะ เอ้
น่ารักไหม
ยน่ารักแกะเลยได้ไหม
อ่ะลองแกะลองแกะ
เอ้ย อันนี้ร้านประจำนี่หว่าใช่ไหม Cake and Baker ใช่ไหมเนี่ย
ต้องบอกว่าเค้กร้าน Cake and Baker นะคะ เป็นเค้กร้านประจำที่หวานสั่งเลย เพราะว่ามีให้เลือกกว่า สามร้อย แบบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเค้ก photo เค้กสามมิติ เค้กงานแต่งอะไรอย่างนี้ก็ได้ หรือว่าพวกแบบเค้กมินิมอลสไตล์เกาหลีเขาก็มีนะคะ หวานน้อยไขมันต่ำแต่ว่าอร่อยมากไม่อ้วนแน่นอนค่ะ ที่สำคัญเนี่ยระดับเชฟเลอกระดองเบอร์เลยนะคะ